Up until about a year ago,
เมื่อปีที่ ผ่านมา
my life was pretty normal.
ชีวิตผม ปกติดี
I lived in the greatest place ever.
ผมอยู่ในเมืองที่เจ๋งที่สุด
Brooklyn.
บรูคลินยังไงล่ะ
Represent. Had two cool parents
แถมมีพ่อ แม่สุดคูล
and loved all things science and superheroes.
ที่รักทุกอย่างที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และ ซูเปอร์ฮีโร่
Everything changed, though,
แต่ทุก อย่างมันก็ต้องเปลี่ยนไป
when my dad was killed in the City Hall bombing.
ตอนที่พ่อผมโดนระเบิดที่ซิตี้ฮอลล์
I... I couldn't believe he was gone.
ผมแทบรับมันไม่ไหว
But Peter Parker and his Aunt May, they were there for me.
แต่ปีเตอร์กับป้าเมย์คอยให้ กำลัง ใจผม Spiderman ด้วย
And so was Spider-Man, who I later found out was Pete.
คนที่ผมมารู้ทีหลังว่าคือปีเตอร์
Crazy, right?
บ้าไปแล้ว
Then when the Devil's Breath crisis started,
จากนั้นก็เกิดเรื่องเลวร้ายขึ้น
things got intense. It seemed like all of Spidey's villains were on the loose.
เหล่าวายร้ายของสไปดี้ออก มากันเต็มเลย
I managed to do my part to help him out.
ผมพยายามจะ ช่วยเหลือเขา
And after all that, believe it or not,
จาก นั้นคุณต้องไม่เชื่อแน่ว่าผมถูก
a spider bit me.
แมงมุมกัด
And I started to change.
และผมก็รู้สึกเปลี่ยน ไป
Didn't want to worry my mom, so I went to Pete.
ผมไม่อยากให้แม่กังวล ผมก็เลยไปหาพีท
And now, we're officially Spider Bros.
จากนั้น เราก็ได้กลายเป็นพี่น้องไอ้แมงมุม
He's been training me up, and I'm actually getting pretty good with this whole web swinging thing.
เขา ฝึกสอนผมและ ผมโหนใยได้เก่ง มาก
I'm still learning to juggle this responsibility with everything else in my life.
ผมกำลัง จัดสรรพลังวิเศษนี้กับสิ่งต่างๆในชีวิต
School, friends, a new home.
โรงเรียนเพื่อน บ้านใหม่
I moved to Harlem a few weeks back.
ผมมาฮาเลมเมื่อไม่ กี่สัปดาห์ก่อน
But I'll tell you,
แต่ผมบอก เลยว่า
can't wait to see what the future holds.
ผมรอไม่ไหวแล้วว่าต่อไปนี้จะเป็นยังไง สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้เราอยู่กันในเกม Marvel Spider-Man Miles Morales นะครับผม มันเหมือนแบบว่าเป็นภาคต่อจาก เอ่อ ไอ Marvel Spider-Man ภาคแรกอะ่ะ มันไม่เชิงเป็นภาคต่อแต่เป็นแบบเหมือนภาคแยกออกมาของ Spider-Man Miles Morales ซึ่งภาคแรกผมก็ยังเล่นไม่จบเลย เพราะว่า ผมขี้เกียจ แล้วผมอัดไปก็คือคลิปคลิปไฟล์มันเสียหมดเลยอะ่ะ ก็เลยผมมาอัดอันนี้ก่อนละกัน ผมมาผมจะมาเล่น Miles Morales ให้จบก่อนแล้วค่อยไปเล่นภาคนั้นใหม่ ความยากที่เราจะเล่นก็คือ Amazing นะ เพราะว่าเรา Amazing ไง เราก็เลยจะเลือก Amazing Subtitle เปิด โอเค โอเค Display Very High เลยเหรอ ลองดู ลองดู Let's go ลืมปรับเสียงเลย เฮ้ย จอยสั่น มีอะไรอ่ะ ใครโทรมาหรือเปล่า เชิญก่อนเลยครับ แม่บอกให้เราไปร้านขายของชำไปซื้อของมาเตรียมมื้อเย็นนี้ได้ไหม แล้วก็บอกว่าได้สิแม่ โอ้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 เพลงมันเพราะอยู่นะ อารมณ์ดีเกินไมล์อารมณ์ดีมากลีโอโมราเลส โอ้เดี๋ยวผมช่วยครับ มาเดี๋ยวผมช่วยยกให้ ไม้แข็งแรงจริงๆ ขอบใจมากหนูไม่เป็นไรครับ โอ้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 ไม้แรงเยอะ เพราะโดนแมงมุมกัดด้วยปะเนี่ยนั่นมันสุดยอดมากเลย
I got you.
ผมช่วยเองครับ
Hey, thanks. No problem.
ขอบใจมากไม่เป็นไรครับ
Hey, uh, you think you're gonna add that new Spider-Man too?
เอ่อ คุณจะวาด Spiderman คนใหม่ด้วยไหมอ่ะ
The kid? Yeah,
เด็กคนนั้นเหรอ
maybe. Original's just
คือฉันอาจจะวาด นะเพราะว่าฉันชอบส Spiderman คนนั้นน่ะอ๋อเหรอครับ
my guy, you know? Yeah, I know. Hey,
เอ่อคือร้าน
is Teo's Bodega around here?
ที โอโบเดก้าอยู่แถว นี้ปะครับ
Yeah, bright yellow sign down the block. Can't miss it.
ใช่อยู่ตรงป้ายเหลืองนั่นเลยหาไม่ยากหรอก
Thanks. Beautiful work, by the way.
ขอบคุณครับคุณวาดรูปได้สวยมากเลย
Maybe leave a little room for the new guy.
บางทีน่าจะเหลือที่ว่างไว้วาด
Just
Spiderman คนใหม่บ้างนะครับเผื่อๆไว้ก่อนน่ะ
The convoy.
ปีเตอร์บอกว่าขบวนรถออกมาแล้วไปลุยกันเลยปีเตอร์เรียกหาไปช่วยปีเตอร์ดีกว่าจ้าโหนใยไปเลยเอ้ากล้องวงจรปิดเขาอีกนาทีเพื่อสวิงวู้ฮู้
Let's go!
เลซาโกเมน
Hey, Pete, headed your way. Did I miss the convoy?
ปีเตอร์ผมกำลังไปผมจะไปทันหรือเปล่า
Not yet. Still securing a couple inmates.
ทันพวกเขายังคุม ผู้ต้องขัง
Man, it feels good seeing the guys who escaped last year going back to the raft.
อยู่
Real good. The raft's an eyesore, but it's secure.
อ๋อน่าจะเป็นตัวร้ายภาคที่แล้วครับที่ปีเตอร์สู้ด้วย น่าจะถูกเอากลับไปขังที่ลาฟครับ
Let's hope. Okay, closing in on you. Be there soon. Should let Mom know I'll be late.
ต้องบอกแม่หน่อยแล้วว่าจะไปสาย
Miles, ¿qué tal?
ไม่ซื้อของหรือยังลูก
Hey, Mom.
แม่ฮะ
Yeah, but, uh, the bodega was out of coconut milk.
กะทิที่ร้านมันหมดนะครับผมกำลังไปเช็คร้านอื่นให้อยู่
Check a store downtown.
โอเค
But avoid Midtown.
แต่หลีกเลี่ยงที่มิดทาวน์นะเพราะเขากำลังขนส่งนักโทษกันอยู่น่ะมันน่ากลัว
Good call.
ได้ครับแม่
Mom.
ไว้เจอกันตอน
Man,
มื้อ เย็นครับ
how does Pete do this secret identity thing?
พี่พีทเขาเก็บความลับเรื่องนี้ไว้ได้ ไงเนี่ยฉันเครียดเป็นบ้าเลยเนี่ย
Completely stresses me out.
โหนเราไป
Okay, be cool. Be cool.
บีคู
Helping Spider-Man protect a giant prison convoy?
แค่ ช่วยสไปเดอร์แมนปกป้องรถขนนักโทษทำได้
He can handle this.
โหนขึ้นไป
น่ะหายใจเข้า
Breathe in, breathe out.
แล้วก็วิ่ง
Be cool.
ฮึบฮึบฮึบ ปีเตอร์ฉันมาแล้ว ฉันมาแล้วปีเตอร์
Pete, you here?
พีทอยู่ไหม ครับ
Just down in some rocket fuel.
เติมพลังอยู่ครับ
How are you
พี่ดื่มอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะ
drinking?
Very careful.
ดื่มแบบระมัดระวังไงล่ะ
Okay, go time.
โอเค ได้เวลาละไปกันเถอะ
Helix two en route with heavy payload.
This is a big operation.
นี่มันปฏิบัติการใหญ่เลยนะเนี่ย
Gotta be. Hundreds of felons escaped from the raft last year.
มี นักโทษเป็นร้อยเลยที่หนีออกจากลาฟมาเมื่อ ปีที่แล้ว
Now it's time to move them back in.
ตอนนี้ก็ถึงเวลา ที่ต้องกลับไปอยู่ที่เดิมแล้วล่ะ
Police aren't taking any chances,
ลำพังตำรวจ
especially not with our guest of honor.
ทำเองกันไม่ได้หรอก ต้องมีพวกเราคอย ช่วย
Getting a lot of interference.
ตรงนี้มีสัญญาณรบกวนเยอะมาก
One of those guys who helped Doc Ock is in there?
เลย มีคนที่ช่วยด็อกเตอร์ออคโตพุสอยู่ใน
So,
นั้นเหรอครับ
could be Vulture,
ก็อาจจะใช่ อาจจะเป็นวอลเจอร์หรือสกอร์เปียน
Scorpion, could be
หรือไม่ ก็คนที่ตัวใหญ่กว่านี้
someone bigger. Okay, we got a problem.
มีปัญหาซะแล้วสิ
Hold back, Miles.
ใจเย็นนะไมล์ให้ฉัน
Let me take...
I got this, Pete.
จัดการเองผมจัดการเองครับพี่พีทไม่ต้องห่วง
Don't worry. It's secure.
ปลอดภัยหายห่วงครับ
You're drifting, Helix two. We have a weight imbalance. Correct to two three six. Rudder's unresponsive. Brace for impact.
คือ เครื่องบินย้ายนักโทษตกเรียบร้อย
Helix two is going down.
แล้วไปชนรถที่ขนนักโทษอีก
Brace, brace, brace! Helix two is down. No casualties. Payload compromised. Response team dispatched. Sit tight, Helix two.
Pete, I'm, I'm sorry, man. I, I didn't mean to.
It's okay. We got this. Just need to contain it before...
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ อื้อหือ
Before that happens.
ชัดเลยไลโน่ สวัสดีเราแมงมุมตัวน้อย ว่าไงไลโน่ กระทิงข้างหลุดออกยา พูดอะไรของเราหลุดออกยาหลุดออกมา พูดมาซัด พูดไม่ค่อยซัดเลย โอ้
I've got Rhino.
ไม่ ฉันจับไลโน่ ส่วนที่เหลือนายเป็นคนจัดการเลย
Right. Contain. I'm on it.
อืม อืม เตะ ต่อย หลบ ต่อย เตะ
Never gonna trust Metal Missile like this again.
แล้วก็เตะ แล้วก็ต่อยแล้วก็หลบ หมุนเตะ มาดิ มาดิ หนึ่งหนึ่งให้สอง
Hey guys,
หนึ่งหนึ่งให้สอง มาดิ
call a timeout. Talk this through?
อืม ตบหลับเลย คนดูรู้สึกว่าภาพมันแปลกๆไหมอ่ะ คอมเมนต์ฝากคอมเมนต์บอกหน่อยนะ ถ้าเกิดรู้สึกว่าภาพมันแปลกๆหรือว่ามันแบบกระตุกอะไรพวกเนี้ย คอมเมนต์บอกได้นะครับ จะได้ปรับปรุงแก้ไขอะไรพวกนี้
Almost contained.
หลบ แกมีปืนนั่นหรอ ก็ เฮ้ยฮิวก่อน
Can't let Pete down.
ใครให้แกเล่นปืนฮะ หลบ หมุนหมุนหมุนปิ้ว
Great arm! You ever pitch? Seriously, you're
มาสู้อะไรกันตรงนี้
career just waiting for you. How are the streets, Spider-Man?
Honestly, kind of terrifying.
ปืนก็ไม่ช่วยทำให้แกชนะฉันหรอก
Christmas in New York.
ฉันน่ะพิ้ว
Never see the big guy up close like this.
ไอ้ปืนข้างหลังก็ยิงฉัน เอ้ยเตะอะไรอะ
Not the phrase I'd use.
เอาตัวมีปืนก่อน เอาตัวมีปืน เอ้าทำไมมันล็อกตัวใกล้ มาดิ มาดิ หนึ่งหนึ่งให้สอง หนึ่งหนึ่งให้สอง หลบ ชิวเฉียด ตัวมีปืนเหรอ โดดถีบ back kick drop kick spider kick เอามันขึ้นรถหนีไปแล้ว
Miles, I'm gonna need a hand up here. You free? Your holiday spirit's a little overzealous this year, Alexei.
เกือบแล้ว มันทำลายข้าวของหมดเลยอ่ะ ไอ้ไรโน่ แกเป็นกระทิงข้าง เราต้องตามปีเตอร์ไปใช่ไหม
Wanna grab takeout? That's not good.
แอล ที อาร์ ที กด A ปุ้ม
Oh, hey, sorry, happy holidays.
โคตร เท่
Uh, Pete,
พี่พีทให้คะแนน หนึ่งถึงสิบ พี่ว่าเราได้คะแนนเท่าไหร่ ความตื่นเต้นให้สิบ แต่ความเสียหายอยากให้อยู่ที่หนึ่งได้ไหมอ่ะ หลบ พรุ่งนี้คงได้ลงข่าวหน้าหนึ่งแน่เลยอ่ะ ถ้าได้ลงข่าวหน้าหนึ่งคงไม่ดีแน่ๆ หวังว่าโชคจะเข้าข้างเรานะ รู้สึกว่าโหนใยตอนเล่นเป็นไมล์มันจะน่ามันน่าจะสนุกกว่าตอนโหนมันเล่นเป็นปีเตอร์นะเนี่ย พี่พีทนี่มันเริ่มแย่แล้วนะ อย่าคิดอย่างนั้น ถ้าเราร่วมมือกันเราหยุดหมอนี่ไว้ได้แน่
As long as we work together. Speaking of, mind giving me a hand up here?
Yeah. Yeah, I got you. Okay, Pete.
พี่พีทผมมาแล้ว รับไม้ต่อไปเลย ไม่นะ อย่าเข้าไปในห้าง มาควบม้ากันดีกว่า เทศกาลขี่กระทิง
Spider-Man, hey, need a little help?
ปีเตอร์มาช่วยเคลียร์คนหน่อยสิ ไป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  ถ้าเราชนเลือดเราจะลดปะ
Do you have any non-destructive Bobby!
By fishing on the Volga!
ซ้าย ขวา ซ้าย
Power over life and death
เฮ้ย เด็ก
excites me.
Left nice!
โอ้โห นิดเดียว
Thank you!
แล้วก็ต่อย ต่อยเลย กระทิงข้าง
Don't scare baby!
มันคือกระทิงหรือแรดเนี่ย น่าจะแรดเหรอ ไม่รู้อะ
Hey! Uh, you know you're ruining Christmas, right?
หลบ หลบ นายรู้ใช่ไหมว่ากำลังทำลายงานคริสต์มาสอยู่
หลบ
หกปีหรือว่ากระทิงกับแรดมันคืออันเดียวกันวะ
Locked behind ปีที่ผ่านมาคริสต์มาสของฉันคือการถูกขังอยู่ในเหล็กหนา สามสิบ ฟุต ก็เลยจะสนุกกับปีนี้สักหน่อย
อะไรกันครับเนี่ย
He's a menace.
เฮ้ยนี่มันเจโจนานักข่าวนี่หว่า
เขาเป็นคนอันตรายเออเบาไปหน่อย เขาเป็นคนอันตรายร้ายแรง
Too easy
มันง่ายเกินไปเอาเป็นเขาเป็นพวกวิจิตวิปริต
ว่าไงเฮ้ยโจนา
โอ้ สวัสดีครับโจนาชุดเจ๋งมากเลย เข้ากับเทศกาลมาก ไอตัวอันตราย อ่อนแอ ทรยศ ภัยคุกคาม
โหตามต่อ
อยู่ไหนแล้วลูก กลับบ้านช้าจัง
Hey, Mom.
ยังหากะทิไม่ได้เลยครับแม่
Coconut milk. Still trying to find it. Been kind of, uh...
มันเหมือนกับออกมาผจญภัยตามหากะทิ
เฮ้ย แวะถ่ายรูปสักนิด แน่แน่ถ่ายไงดีมันใช่เรื่องที่จะมาถ่ายรูปไหม เราต้องไปต่อ
Yeah, uh, sorry.
วิ่งให้ทันขึ้นรถไฟนะครับ นะครับ
Mira, mijo.
อย่าโกหกแม่นะ
Grab the milk and hurry home.
ซื้อกะทิเสร็จแล้วก็รีบกลับบ้านล่ะ ครับแม่ ผมรักแม่นะ
También te quiero.
แม่ก็รักลูกเหมือนกัน
Now or never, Miles! We gotta stop him!
On my way.
รู้สึกว่าโหนใยตอนเป็นไมล์จะสนุกกว่าเป็นตอนเป็นปีเตอร์นะ
เราต้องจัดการหมอนี่ให้เร็วที่สุด แล้วต้องทำยังไงล่ะ
Yeah, what do we do?
เพิ่มความร้อนแรงกันหน่อยเป็นไง มันจะวิ่งชนเหรอ โอ้สวยแล้ว สวยโคตรๆเลย
กระเด็นมาซะ
Pete, are you okay?
พีทโอเคไหม
ฉันโอเคเหรอมั้งพี่ไม้มันลากฉันเข้าโรงงานระเบิดตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตามอยู่แหละ
No, no, no!
โอ้แอมโอเคด้วย
Got him! Headed your way. Be ready.
Okay.
เอ้านั่นมันพวกไอ้นั่นนี่หว่าใช่ป่ะคุกอ่ะ
Minute.
นักโทษอ่ะนี่เจอ spider kick เฮ้ยสังหรณ์ปีเตอร์ล้างสังหรณ์ปีเตอร์หลบปุ๊บใครให้แกใช้ อาร์ พี จี ฮะ
Don't bring R P Gs to the prison.
แกเล่นของหนักเลยเหรอ
Maybe. Don't
เดี๋ยวไปเอาตัวมีปืนก่อน
anywhere.
มีปืนเหรอใครให้ใช้ปืนฮะลูกผู้ชายก็ต้องใช้หมัดเปล่าแต่ฉันจะใช้หมัดเปล่าบวกกับใย
I'm trying to help you.
อ่ะดิเตะต่อยหลบมุด หมดยังหมดยังหมดแล้วเหรอ นี่ไง แล้วโหนยายขึ้นมาหาถึงที่ แล้วก็ finish him หมุนม้วนเตะ อะไรก็ไม่รู้
It's getting hairy out here. Police and escapees are shooting it out.
เอ้ยเอ้ย เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อนเลย
I can hold out a little longer.
หลบหลบ
He's counting on me.
ตีลังกาเตะเออ ท่ามันสะใจจริงๆ ต่อยลอยขึ้นถีบ เฮ้ย เด้งชิงกำแพง เดี๋ยวตรงนั้น เอ้า what เกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อย เอ้า ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน โอเค เออนี่สิต้องเป็นอย่างนี้เฮ้ย ไลโน่มันควงสว่าน ควงสว่านมาแล้วก็เอาปีเตอร์ฟาดกับพื้น
He can't lose.
เตะนักโทษนักโทษนักโทษหนีออกมาทำไมหนีออกมาทำไม รู้สึกว่ามุมกล้องมันแปลกๆหรือเปล่า เสียงพีทเป็นไรอ่ะ
Pete! Hang on, man.
ปึ๊บปึ๊บไม่มีใคร
Spider-Man, you good?
Spiderman เป็นยังไงบ้าง เฮ้ย โหยปีเตอร์ปีเตอร์จะรอดไหมเนี่ย
Pete.
พีทพี่พีทพี่พีท มันออกมาแล้วพี่พีทลุกสิ
Wake up. Wake up, wake up, man. Wake up, man.
เจ้าแมงมุมนี่พังซะแล้วฉันคงต้องแลกกับตัวใหม่แล้วล่ะมั้ง อ๋อ ตัวนี้ก็ดูดีนี่หว่า
Miles, get out of here.
ไม้ไม้หนีไป เฮ้ยมันมีพลังอะไรอ่ะ เฮ้ย นี่มันปราณอัสนีรูปแบบใหม่ หมัดหมัดสายฟ้าแมงมุม หมัดสายฟ้าโมราเลส โอ้ท่ามันชื่อเวนอมพัน เวนอมพัน ปราณอัสนี ปราณอัสนีกระบวนท่าแมงมุม แล้วก็เตะแล้วก็ต่อย มาดิมาดิ หลบ แล้วก็ก็ใช้ Venom Punch แล้วก็เตะแล้วก็ต่อยแล้วก็เตะแล้วก็ต่อย ก็เสยค้างแล้วก็เตะ
Words longer than crush and smash.
โอ๊ยโอ๊ย
Very unexpected.
หลบ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าแหลมเราอย่าแหลม Venom Punch
You're not gonna keep pushing people around, Alexi. I'm not gonna let you hurt anyone else.
ถีบคอหัก มาเดมาเดหลบมาเดมาเดหลบอีกแล้วสวนด้วย Venom Punch เลยปราณอัสนีรูปแบบแมงมุมโมราเลสพันโอ้โหมันกระแทกเราซะกะเอาตายเลยนี่เออโอ้ยมาเลยมาเลยหลบหลบแล้วก็สวนด้วยปานโมราเลส
Battery's not gonna proud of this, Alexi.
ไม่ใช่ละ มั่วละเริ่มมั่วละเริ่มพูดมั่วแล้วมาดิมาดิ
You destroyed half the city.
มาดิ
Don't you care?
มาดิ Venom Punch
Hey, in the future, just do the time, man.
เอาไป back kick super kick เอ้ยมันกัดทุบเราให้แบนเลยนี่นี่ไงรู้จักฉันน้อยเกินไปซะแล้ว
You know, man, chasing you through the city kind of felt like a wild, uh,
ปุ้ม
what's the word?
ช็อตไฟมันเตะต่อยเตะ Venom Punch โอ้ยโอ้ยมันข้างมันข้างมันข้าง Venom Punch
You've hurt a lot of people today, Alexi.
เรียบร้อยเควียงของอ่ะน้องปานอัศนีเรียบร้อยปานอัศนีรูปแบบสไปเดอร์
You alive?
คุณยังไม่ตายเกือบน่ะ
หมัดโมราเลสใครมาเขามาจับไลโน่ปะเนี่ยเขาคงน่าจะใช่ห้าเจ็ดสามหวยเปล่าเนี่ย
Guys?
พักพวก
Wow, just
ว้าว
<laughs> wow. Simon Krieger,
ผมไซมอนคลิก เกอร์ครับเป็นหัว
head of R and D at Roxxon Energy.
หน้าที่ Roxxon Energy
Pleasure to meet you.
ยินดีที่ได้ รู้จัก
You too.
เอ่อ ผมขอโทษด้วยที่พัง
Sorry, I think our
สถานที่ของคุณยับ เลย
ball landed in your yard. No.
ไม่เป็นไรหรอก ครับเราเพิ่งซื้อ
Actually did us a favor.
เราเพิ่งซื้อที่นี่มาน่ะเพื่อจะพังมันทิ้งอยู่แล้ว
We uh, just bought the place, uh, planning to
อ่ะเหมือนคุณช่วยเราอีกแรงหนึ่งอ่ะ
tear it down for a bill. But uh, looks like you beat us to it.
ผมอยากจะขอบคุณ คุณน่ะ
I wanted to thank you, both of you.
ทั้งคู่เลย
Taking down Rhino?
ที่โค่นไรโน่คนเดียว
Solo? You are going places, bud.
คุณต้องประสบ ความสำเร็จแน่ๆเลย
Thanks.
เขายังเป็นตัว อันตรายอยู่
But he, he's still dangerous.
ไม่หรอก
Ah, we'll
เราจะส่งไปให้ ตำรวจ
hold him for the police. You know,
I always think these super troopers are overkill until
ผมคิดแล้วว่า กองกำลังพวกนี้ต้องไร้เทียม ทานจนกระทั่งเกิดเรื่องพวกนี้
something like this happens. Oh,
ผมจะ ต้องไปรับสาย
duty calls.
ก่อน
Hey, uh, really great to meet you both.
ดีใจที่ได้เจอพวกคุณนะครับ
Future's looking bright.
อนาคตที่สดใส
Hello. Hey.
He's right.
เขาพูดถูก
Let's clear out.
เราไปกันเถอะนะ ให้ตำรวจจัดการเรื่องนี้เถอะ
Let the police do their job.
Yeah. Yeah, okay.
งานหนักของไมล์เลยวันนี้ ได้ปราณอัสนีรูปแบบใหม่มา หมัดโมราเลส หรือเรียกอีกอย่างก็คือเวนอมสไตร์
Bioelectricity. Wow. Gotta be honest,
พลังไฟฟ้าเหรอ
too jealous.
ชักอิจฉาแล้วสิ
Hey, look. You got nothing on the O G.
โธ่ผมสู้ ของคุณไม่ได้เลย
Think we should run tests tomorrow?
เรา test กันพรุ่งนี้ดี ไหมแบบวัดพลังไฟฟ้า
A little voltage analysis?
Oh,
โอ้พวก
man.
โทษทีนะ คือฉันจะบอกนายพอดี
Yeah, sorry.
เลยน่ะ
I've been meaning to tell you, I'm not gonna be around for the next few weeks.
ฉันจะไม่อยู่ที่นี่สักสอง สามอาทิตย์น่ะ
Is some kind of pee joke I don't get?
นี่คุณ เล่นมุกเหรอ
No. Uh, M J's headed overseas for the Bugle and
ไม่ได้ พูดเล่น พอดี เอ็ม เจ ต้องไปต่าง ประเทศน่ะ
requested me as her photographer.
เขาเลยขอให้ฉันไปถ่ายรูปให้
Kind of a working vacation for us.
แบบว่าไปเที่ยวด้วยไปทำงานด้วยอ่ะ โอ้พวก
Look, I don't know if I'm ready to fly solo.
ฟังนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะลุยเดี่ยว ได้หรือเปล่า
I screwed up today big time with the helicopter.
วันนี้ผมก็ทำฮอพัง น่ะ
But then you delivered big time.
แต่นายก็ทำสำเร็จ นี่ไม้
You saved my bacon, Miles.
นายช่วยฉันไว้
I got lucky.
ผมแค่โชคดีน่ะ
Hey, I did this gig for eight years without backup.
ฉัน ลุยคนเดียวมาแปดปี โดยที่ไม่มีคน ช่วย
You better believe I screwed up lots of times.
ฉันทำพัง มาก็เยอะอะ
But that is how you learn.
แต่นั่นคือการเรียนรู้
What's this?
นี่คือ อะไรอ่ะ
Christmas present.
ของขวัญคริสต์มาส
But first, you gotta take the oath.
แต่ก่อนอื่น นายต้องปฏิญาณก่อน
Oh. Um,
โอ้
okay.
โอเค
I promise to do everything in my power to protect this city.
สัญญา ว่าจะปกป้องเมือง นี้ให้สุดความสามารถ
I promise.
ผมสัญญา
That's it.
แค่นั้นแหละ ที่ปฏิญาณ
That oath a real thing?
นี่จริงหรือเปล่าเนี่ย
Totally.
จริง สิไม่ทำขึ้น
Definitely didn't just make it up.
มาเฉยๆหรอกน่า
See you in a few weeks, Spider-Man.
อีกไม่กี่สัปดาห์เจอกัน Spiderman
New York's
Spiderman คนเดียวของนิวยอร์ก
only Spider-Man.
Spiderman คนเดียวของนิวยอร์ก ฉันคือ Spiderman คนเดียวของนิวยอร์ก อย่าทำพังซะก่อนล่ะ จะทำให้สุดความสามารถครับ พีเตอร์ พาร์เกอร์ นะ โคตรเท่ ได้เลเวลมา up skill ด้วย เวนอม โอ้ เวนอม skill up ไปเลย มันจะคือ อ๋อ กระโดดขึ้นไปแล้วก็ใช้เวนอม Venom Smash นะ รอบนี้ ก็คือปราณอัสนีรูปแบบใหม่นั่นเอง นี่แมปเมืองเรา โอเค ก็ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนละกันนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวผมจะรีบอัดรีบลงนะ รีบตัดรีบลง ผมจะกลับมาลงคลิปบ่อยๆแล้วนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ มีอะไรสามารถติชมได้เลยนะ สามารถคอมเมนต์ติชมมาได้เลยว่ามีปัญหาตรงไหน มีอะไรให้ปรับแก้หรือเปล่า สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย